สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับจะไปอยู่ในเกม Who Die First นะครับผมให้เราเลือกนะครับว่าใครจะตายก่อนนะครับโอเคไปเริ่มเล่นกันเลย นี่นาย เฮ้ยแกจะปล่อยใส่หัวฉันเหรอ ฮะมึง นั่นแหละตายก่อน มึงนั่นแหละตายก่อนไปซะ แล้วกูก็จะตายตาม นี่นายอะไรอย่างงี้ฉันจะให้คาสมดุลกันนะไม่เชื่อและ มึงต้องตายก่อน เออ โอ้แล้วกูก็จะตายตาม ไปต่อครับ ใครตายก่อน ไอ้ตัวจีนมึงต้องตายก่อน เห็นไหม ชายสองคนกำลังตัดไม้อยู่ด้านหน้า ใครตายก่อน ไอ้นี่ตายก่อนชัวร์ นั่นเห็นไหมล่ะ ให้เธอไปหาอุ้ยผู้หญิง ใครตายก่อนน่าจะคนที่มีหัวใจตายก่อนนะท่านผู้ชม เห็นไหม ไอ้นี่วิ่งหนี <laughs> แล้วมันผู้หญิงที่ไหน นี่ต้องเออ ไอ้บ้ามันไม่ค่อยโหนไป ไปไว้ฮะ จะเชือกไปค่อยๆไต่ไป ค่อยไต่ไป เฮ้ยบ้าเฮ้ยมันเชือกใครรับได้มันใครนี่ ค่อยๆไต่ไป ค่อยๆเฮ้ยแกจะเข้ามาทำไมมันจะรับน้ำหนักไม่ได้ ใครตายก่อนอีชะนีนี่คงตายก่อนแน่นอน เฮ้ฉันมีเงิน อุ้ยผู้ชายหล่อ ค่อยเดินไปหา ค่อยๆไต่ให้มากเลยสวยว่าตกฉันขอโทษไปดีกว่า ด้านหินแล้วใครจะตายก่อน น่าจะไอ้นี่นะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอ้นั่นถูกเฉยเลย ก็จะตอบผิดกันแล้วนะ มันผู้หญิงที่ไหน จะปั่นจักรยานไปหาเธอ โอ้ผู้ชายจากไหนคะเนี่ย วายผู้ชายมีเงิน แต่ฉันไม่รัก รักใคร รักผู้ชายรวยค่ะ ไม่ทราบว่าพ่อหนุ่มมีเมียยัง ใครตายก่อนคนรวยละมึงตายก่อน โอ้ยเศร้าเกินดิชะนี แกกล้าทิ้งฉันใช่ไหม เฮ้ยเศร้าเหลือเกิน ไม่มึง โอ้ โห นี่ฉันจะเดินไปเข้าห้องน้ำ ข้างล่างจะมีคนที่คนฆาตกร ใครตายก่อน ไอ้ข้างบนตายก่อน แกเข้ามาทำไม มาทำไม ใครตายก่อนใครเนี่ยคิดว่าคนนี้นะลองนายมั่วดู อ้าวเห็นไหมถูกเฉยอ้าว อ้าวผิดเหรอ อ้าวผิด นึกว่ามันจะยิงปืนนะครับ กูมีลูกบอลกูมีเก้าอี้ เก้าอี้ชนะเย่ ฉันมีมีดฉันมีเก้าอี้ ไม่ชนะสับเลย ฉันมีมีดแต่กูมีปืนอะ ใครจะตายก่อน เนี่ยมันโง่ไง มันจะเคลี้ยงปืนมาสู้กับมีดไอตัวมีปืนมันตายก่อน น่ะเห็นไหม น่ะเห็นไหมฮะ มาสิครับกูมีอาวุธนะครับ กูมีขวานนะครับทำไงอ่ะ นี่ เอ้ยโอ้ยปืนอ่ะ นี่ นี่โอ้ my god อะไรเนี่ย ใครตายก่อนไอ้นี่ต่างหากคงว่าตายก่อนชัวร์ เฮ้ยมันไม่ได้โดนว่ะ แหวะนั่นเห็นไหม โอ้โห อ้าวตายเองด้วย ไปต่อครับ ชายคนนี้เขากำลังตัดเชือกเพื่อเอาลูกตุ้มบนสะพาน ใครตายก่อนมึงตายก่อนแน่นอนณโรงภาพยนตร์ เฮ้อหมั่นไส้ไม่อยากเจอคู่รัก เว้ยนี่ผู้หญิงไหนเนี่ย เฮ้ยอย่ามายุ่งกับเมียกู เฮ้ยหมั่นไส้เหลือเกินไอ้นี่ ใครตายก่อน มึงต้องตายก่อนว่ากูกำลังดูผู้หญิงคนนี้อยู่ ตายซะมึง โอ้ my god โอ้โห วิ่งหนีกันหมดเลย ไปต่อ ห้องน้ำชายหญิง ขอที่ก่อน สบาย โอเคเลยปิดไฟแล้วงั้นขอแอบไปดูหน่อยดีกว่า ว้ายผู้ชายแอบดูใครตายก่อน มึงต้องตายก่อนน้อยแน่ไอ้บ้ามึงอยากดูคนเข้าห้องน้ำมึงแดกนี่โอ้โห ผู้หญิงหรือว่าอะไรวะเนี่ย แข็งแกร่งชิบหายณสำนักงาน เป็นมนุษย์ธรรมดาก็ต้องทำงานดูดฝุ่น ดูดบุหรี่หน่อยแล้วกันโอ้ยที่เหี้ยโอ้ยเหม็นโว้ยเหม็นโว้ยสำนักงานบริษัทใครๆไม่ดูดบุหรี่ มึงต้องตายก่อนน้อยแน่ไอ้บ้าเหม็นโว้ยโอ้โห โอ้โห คอมพังหมดแล้วมึงน่ะอย่ามาทำแบบนี้อีกนะฉันไม่ชอบ มาครับนี่โชว์ถึงท่า มา นี่หนึ่งจะจูของแท้โจของแท้ครับ โอ้ my god ใครตายก่อนไอ้นี่ตาย นี่ไม่โดน เห็นไหมฮะ ชายผู้นี้กำลังตัดไม้อยู่ด้านหน้า ใครตายก่อนไอ้นี่มั้งตายก่อนนะ เอ้ย ไอ้บ้ามันตัดดูคนหน่อยเซ่ ได้เวลาขึ้นลิฟต์ไปแล้ว เฮ้ยเละปล่อยลมไปแล้วกันเอ้ย เว้ยเหม็นเหม็นอีเหม็นกูเหม็นกูเหม็นโอ้โหใครตายก่อนไอ้ตัวที่แอบตดนะตายก่อน ไอ้บ้ากูเหม็นโอ้โห เตะแม่งออกลิฟต์เลย เกือบขาดอากาศหายใจตายไหมล่ะ ไปต่อณห้องสมุด นี่เราเปิดอะไร เปิดเพลงฟังแล้วกัน ไม่ต้องสนใจเปิดดังๆเลย โอ้ รำคาญโว้ยเปิดเพลงอะไรฮะมึงต้องตายก่อนน้อยแน่รำคาญโว้ยรำคาญจับเข้าใจไหม ห้องสมุดอย่ามาเปิดเพลงไม่ชอบเข้าใจไหม ณ สถานีรถไฟ ชายสองคนกำลังโดนอีกคนเดินฟุตบาทอีกคนเดินบนราง ไอตัวที่มันเดินบนรางมันต้องตายก่อน ลาลา ว้ารถไฟมาโอ้ เป็นไงบ้างครับ คลิปนี้นะครับ ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆมาด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ